วันนี้เรามารับพี่น้อยกันค่ะ มาจากปารีสคุณนะ <laughs> จะพาไปเที่ยวชมโรงงานกัน
วันนี้หวานได้มีโอกาสต้อนรับพี่น้อยค่ะทุกคนซึ่งเป็นลูกค้าที่ซื้อวิตามินจากหวานไปเป็นร้อยกล่องแล้วค่ะภายในไม่กี่เดือนพี่น้อยแกเอาไปแบ่งให้ญาติญาติใช้แล้วก็ทุกคนก็ชอบกันค่ะทุกคนตัวที่แกเอาไปก็จะเป็นคอลลาเจนแล้วก็เป็นตัวบำรุงกระดูกค่ะทีนี้แกก็เลยสนใจจะนำเข้าวิตามินของเราไปขายที่ประเทศลาววันนี้หวานก็เลยได้นัดกับแกพามาเที่ยวชมโรงงานทุกคนจะได้ถือโอกาสไปดูด้วยกันด้วยเลยค่ะเดี๋ยวหวานจะพาไปดูเลยค่ะว่าเขามีวิธีการผลิตยังไงบรรจุกล่องยังไงค่ะโรงงานเราใหญ่แค่ไหน เสร็จแล้วก็จะพาพี่น้อยไปบ้านแล้วก็ไปกินอาหารทะเลค่ะทุกคนเป็นอาหารที่เราทำต้อนรับพี่น้อยกันส่วนนี้ก็น้องปอค่ะนักศึกษาปริญญาโทค่ะที่มาฝึกงานอยู่ที่นี่สี่เดือนน้องปอเป็นคนไทยค่ะทุกคนหวานเคยลงคลิปน้องไปแล้วลืมบอกเลยค่ะว่าพี่น้อยอยู่ปารีสค่ะทุกคนพี่น้อยเป็นคนลาวแล้วก็มีครอบครัวที่เมืองลาวมีพี่ชายทำธุรกิจด้วยค่ะที่ประเทศลาวก็เลยสนใจอยากนำเข้าวิตามินของเราวันนี้หวานก็เลยพามาดูโรงงานเลยค่ะแต่ก่อนจะเข้าไปที่ฝ่ายผลิตเราก็จะต้องใส่เสื้อคลุมแล้วก็คลุมผมคลุมรองเท้าทุกอย่างแต่งตัวให้เรียบร้อยค่ะทุกคนวิตามินที่เราขายนี่ทุกคนจะเน้นเป็นผงสมุนไพรที่สกัดมาจากธรรมชาตินะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำแคปซูลของเขาค่ะเขาก็จะมีตัวยาที่ผสมไว้แล้วเรียบร้อยแล้วก็จะมาอัดแคปซูลค่ะทุกคนเครื่องตัวนี้ก็จะเป็นทำกึ่งมือกึ่งเครื่องค่ะทุกคนเดี๋ยวก็จะเป็นเครื่องอัตโนมัติเดี๋ยวหวานจะพาไปดูเป็นวิธีการอัดแคปซูลนี่ค่ะก็จะมีตัวยาตอนนี้เขากำลังจะขยายโรงงานใหม่ค่ะให้ใหญ่กว่าเดิมเพราะว่าตรงนี้ก็เล็กไปแล้วพนักงานก็เพิ่มขึ้นในทุกวันขนาดนี้ก็ยังกำลังการผลิตก็ยังไม่พอค่ะทุกคนของบางตัวถ้าหมดแล้วจะต้องรอคิว สองสาม เดือนค่ะเขาถึงจะผลิตให้ใหม่ได้ส่วนมากก็จะเป็นร้านขายยาทั่วยุโรปเลยค่ะมาสั่งให้เราผลิตให้แล้วก็นำส่งดูเครื่องอัดแคปซูลแบบมือไปแล้วทีนี้มาดูแบบอัตโนมัติเลยค่ะทุกคนเขาก็จะมีตัวยาเอามากรอกใส่ถังเสร็จแล้วเครื่องมันก็จะทำของมันเองเลยค่ะเม็ดแคปซูลก็จะตกออกมาเองเลยอัตโนมัติยาที่บริษัทเราผลิตจะมีประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตัวค่ะทุกคนส่วนมากก็จะเป็นอาหารเสริมเป็นวิตามินอย่างวิตามินซีก็มีเป็นแมกนีเซียมก็มีเป็นคอลลาเจนเป็นบำรุงผมอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยวันนี้ที่ร้านหวานก็เปิดปกติค่ะเพราะว่าเป็นวันพุธแต่ก่อนที่จะพาพี่น้อยมาทัวร์โรงงานตื่นเช้ามาหวานก็ต้องเข้าครัวเตรียมของของตัวเองทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนหวานก็จะได้มีเวลาต้อนรับพี่น้อยอย่างเต็มที่พี่น้อยมาแค่วันเดียวเองค่ะนั่งรถไฟไปกลับจากปารีสนั่งรถไฟด่วนมาก็แค่สามชั่วโมงครึ่งค่ะจากปารีสมาลงที่บ้านหวานระยะทางแปดร้อยกิโลเมตรแต่นั่งรถไฟไปกลับภายในวันเดียวได้อะทุกคนคิดดูสะดวกกว่านั่งเครื่องบินอีกค่ะเดี๋ยวไปชมกันต่อทุกคนอันนี้ค่ะวันนี้เขาทำแมกนีเซียมกันค่ะแมกนีเซียมนี้จะช่วยได้หลายอย่างนะคะทุกคนแก้อาการเหนื่อยล้า ปรับสมดุลให้ร่างกาย ฮอร์โมน คลายเครียดอะไรพวกนี้ได้หลายอย่างค่ะ
<laughs> คนไทยตัวนี้ เป็นไงเหนื่อยไหม
ป้องกันการเกิดเบาหวานลดน้ำตาลในเลือดด้วย
แมกนีเซียมตัวนี้
เข้าไปหาอ่านได้ใน Google เลยค่ะ ทุกคนอ่านแล้วทุกคนอยากจะกินแมกนีเซียมเลยแหละ
ใครเหนื่อยกินแมกนีเซียมนะ <laughs> ทำเองกินเองด้วยป่ะเนี่ย ทำด้วยกินด้วย อย่างว่าถึงได้สวยเนาะ สาวไทยตัวนี้แหม สวัสดีค่ะ
คนไทยทำงานที่นี่เกือบสิบคนเลยค่ะวันนี้เขาก็กำลังทำวิตามินซีกันด้วียค่ะ
วันนี้ทำอะไรกันวิตามินซ
เห็นบอกว่าต้องทำห้าพันกล่องเลย
กินวิตามินซี
เดี๋ยววันนี้จะพาทัวร์เกือบทุกแผนกเลยค่ะ อันนี้เป็นแผนกฝ่ายผลิตนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีแผนกหลังบ้านก็คือพวกที่จัดส่งอีกต่างหากค่ะ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยก็กินวิตามินซีนะ ทำด้วยขายด้วยกินด้วย คุณนะนี่เด่น
อย่างที่บอกว่าวิตามินที่นี่มีประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตัวค่ะทุกคน แต่ว่าที่หวานเลือกขายก็ขายแค่สิบกว่าตัว เพราะว่าไม่อย่างนั้นข้อมูลมันจะไม่ละเอียดค่ะ
กี่กระปุกวันนี้ต้องทำ
เราไม่มีเวลาไป
ห้าพันกระปุก
ศึกษาข้อมูลขนาดนั้น แค่ที่หวานขายสิบกว่าตัวแต่ก่อนจะขายเราก็จะเอามาลองกินกันก่อนนะคะ
ไปไหนนี่วันนี้
ทุกคนลองกินกับเพื่อนๆญาติๆคนในครอบครัวนี่แหละ ขึ้นมาจากฝ่ายผลิตข้างบนก็จะเป็นห้องทำงานของแผนกอื่นๆไปค่ะ แผนกบัญชีบ้าง
ทุกคนวันนี้เรามาเยี่ยมสาวๆกันอีกแล้วจัดส่งของ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแผนกขนส่งค่ะทุกคนจัดของส่งแพ็คของ
นี่ ดูของที่เขาจัดส่งแต่ละวันค่ะหวีวจีบจีโอเค เสร็จแล้วก็จะปิดกล่อง วันนี้พี่น้อยมาเที่ยวชมโรงงานกับเราด้วยมาจากปารีสแน่
สวัสดีค่ะ มาจากปารีสจ้ะ
พี่น้อยจะนำเข้าของเราไปที่เมืองลาวค่ะทุกคน
เมืองลาวจ้ะ
ถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่นำเข้าเนาะพี่น้อยเนาะ
จ้าจ้าจ้าจริงจริง
กินเองแล้วด้วยเนาะ
กินเองแล้วก็สวยด้วยเห็นไหม
แหมนี
นี่
อาทายที่พี่น้อยอายุเท่าไหร่
่ หกสิบปลายแล้วนะหกสิบกว่า
เอาอย่าเพิ่งไปบอกเขาสิจะให้เขาทาย
ฮะ อ่าโอเคโอเคโทษจ้ะโทษจ้ะ
ทุกคนมาแล้วนี่คุมหิวนี่มาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้วสั่งกันเข้ามาได้เลยนะนี่ ใครที่ชอบกินจุกกินจิบนี่ทุกคนคุมหิวค่ะนี่มาแล้ว
ตัวคุมหิวมาแล้วนะคะทุกคนดักจับไขมันเร่งการเผาผลาญแล้วก็ช่วยคุมหิวให้เราด้วยค่ะ ใครที่ชอบกินจุกกินจิบนะคะ ทุกคน
เส้นนี่ทุกคนนี่สต๊อกเน้นเน้นแน่นแน่นๆค่ะมาจ้ะ
สั่งกันเข้ามาได้เลยค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นคอลลาเจนสีทองของเราค่ะ เป็นนางเอกช่วงนี้โปรโมชั่นด้วยนะคะ ทุกคนสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาเลยนะคะ inbox มาหาหวานได้ค่ะ เราส่งทุกวันทั่วยุโรปนะคะ ทุกคน ถ้าของเราไม่ดีจริงพี่น้อยก็คงไม่เสียเวลามาจากปารีสหรอกค่ะทุกคนเพื่อที่จะมาดูโรงงานแล้วก็มาทำเรื่องติดต่อนำเข้าที่ประเทศลาว ใครสนใจเข้ามาดูรายละเอียดแล้วก็รีวิวใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เสร็จจากเที่ยวโรงงานแล้วเราก็พาพี่น้อยมาทานข้าวที่ร้านกันค่ะทุกคน ซูชิถาดนี้สำหรับสี่คนค่ะ น้องอายกำลังทำให้ลูกค้าที่มาทานที่ร้าน ส่วนนี้ก็จะเป็นปลาแดงที่เราคลุกแป้งทอดค่ะ ทุกคนจะทำให้พี่น้อยได้ชิมกับมายองเนส นี่วันนี้คุณพ่อซื้อกุ้งมังกรมาด้วยค่ะ กุ้งออมา ก็จะทำสดๆอย่างนี้เลย เราจะย่างกันค่ะ ก่อนจะไปทานกุ้งมังกรย่างเราก็จะกินอาหารทะเลสดๆอย่างนี้เป็นออเดิร์ฟกันก่อนค่ะ ก็จะมีหอยนางรมหอยแมงภู่ค่ะทุกคนแล้วก็จะมีกุ้งด้วย ส่วนปลาแดงทอดนี่ก็กินกับซอสมายองเนสค่ะ ความที่พี่น้อยอุตส่าห์มาตั้งไกลค่ะทุกคนมาเยี่ยมมาหาเราเราก็อยากจะต้อนรับขับสู้ให้ดีหน่อย คุณย่านี่ของโปรดนางเลยค่ะ อาหารทะเล วันนี้หวานขอทุกคนลางานครึ่งวันค่ะ เพื่อที่จะได้มาดูแลพี่น้อย แต่รอบเย็นก็จะต้องทำงานเพราะว่าลูกค้าเยอะ เสร็จจากกินอาหารทะเลแบบดิบๆแล้วเราก็จะมากินกุ้งย่างกันต่อค่ะ เสร็จแล้วหวานก็จะพาพี่น้อยไปเที่ยวทะเลค่ะทุกคน น้องจูเลอร์นี่ไม่ได้เลยแหละ กุ้งย่างกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนางชอบมาก เสร็จจากกุ้งย่างก็จะไปกินขนมหวานค่ะ เป็นสับปะรดอบกับเหล้ารำนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีมะม่วงแก้มด้วยค่ะ แล้วก็มีไอศครีมกะทิค่ะ เป็นไอศครีมมะพร้าวรสมะพร้าว ส่วนนี้เป็นไอศครีมแบบมะนาวค่ะ น้องจูเลอร์เป็นคนทำให้เราชิม เราก็เลยต้องชิมของนาง ทานอาหารเสร็จก็บ่ายสามโมงครึ่งแล้วค่ะ ก็เลยพาพี่น้อยแวะมาเที่ยวทะเลหน่อย เพราะว่าพี่เขาจะกลับรถไฟตอนสองทุ่มค่ะ เราก็เลยยังมีเวลากันทั้งวัน นี่ค่ะ ทุกคนทะเลแถวบ้านเราก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะมีเตียงให้นอนอาบแดดด้วย ทางภาคใต้ของฝรั่งเศสถ้าเทียบกับทางภาคเหนือ หรือว่าเทียบกับทางปารีสนะคะ ทุกคนอากาศจะดีมากเลยค่ะ เราจะมีแดดเกือบตลอดทั้งปีเลย กลับจากทะเลก็ได้เวลาที่แท็กซี่จะมารับพี่น้อยกลับไปสถานีรถไฟแล้วค่ะ จริงๆหวานจะต้องไปส่งเองทีนี้เราปลีกตัวจากครัวไม่ได้จริงๆค่ะ มันทุ่มหนึ่งแล้วเราก็จะต้องได้เวลาเข้าครัวแล้ว พี่น้อยกับแฟนก็ประทับใจมากเลย ตกเย็นมาก็ได้ต้อนรับพี่คนชื่อน้อยอีกค่ะ มาจากเยอรมันเลย มาตามคลิปของหวานอีกขอบคุณมากๆนะคะ ทั้งสองพี่น้อยเลย แล้วก็ได้ต้อนรับครอบครัวน้องแตงอีกค่ะ มาจากเยอรมันเหมือนกันน้องแตงมีลูกสามคนเลยค่ะ แต่ละคนน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ที่อุตส่าห์แวะมาเยี่ยมมาหา ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ